ทางเจ้าภาพได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดแสงสว่างโดยมีกำหนดการดังนี้ครับ
หนึ่งหนึ่งสอง ฮิตาชิ อีกสามวัน เอ้ยอีกสองวันเขาดาว
ในวันที่สิบเก้าถึงสิบสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สี่ห้าสองสอง
เวลา สิบนาฬิกาจะเป็นขบวนสามของ
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านไปจัดหาที่นั่งตามไปที่ได้ ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
หนึ่งหนึ่งสองนะฮะ ไม่แน่นะฮะวันที่หนึ่งอาจจะกลับ
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีทับกิ
หรือว่าเราจะกลับ ประมาณ วันที่สี่ไม่ก็วันที่ห้ามกรานะฮะ
ปากน้ำโพแล้วก็สถานีหนองโพและบ้านตาคลี เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
นั่งหนึ่งหนึ่งสองเหมือนเดิม
สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ซึ่งเดาได้เลยว่าตอนนั้นคนน่าจะเยอะ
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟฟ้า
ตั๋วยืนต้องมาอยู่แล้วครับผม
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
อย่างที่บอกถ้าได้ตั๋วยืนเนี่ยเราถ่ายมากไม่ได้ นะฮะ ไม่ก็วันที่หนึ่งนะฮะ ไม่ก็วันที่สี่วันที่ห้า นะครับ หนึ่งในสามวันนี้เนี่ยที่เราจะจะเดินทางกลับไป ทำหน้าที่เราต่อก็คือกลับไปเรียนนะฮะ เพราะว่าลาไว้แล้ว